สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆและลูกๆหลานๆทุกๆคนสำหรับในเช้าวันนี้ขอให้พวกเราทุกคนได้พร้อมใจกันที่จะเข้ามาสงบจิตสงบใจ <coughs> ที่จะฟังพระดำรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่จะทรงตรัสกับเราในเวลาเช้าทุกวันทุกวันสำหรับในเช้าวันนี้ พระองค์ได้ทรงตรัสว่าจงนิ่งสงบอยู่ในความสว่างของเราในขณะที่เราสำแดงความรักของเราแก่เจ้า ลูกเอ๋ยไม่มีสิ่งใดในจักรวาลนี้ที่จะยิ่งใหญ่เท่ากับความรักของเรา เจ้ามักกังวลและคำนึงถึงความจำกัดของตัวเองและผู้อื่นอยู่เสมอ แต่ความรักของเราไร้ขีดจำกัดเป็นความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งเติมเต็มทุกๆความว่างเปล่า ได้ในทุกเวลา แม้เวลานี้เจ้าเห็นสลัวสลัวเหมือนดูในกระจก แต่สักวันหนึ่งเจ้าจะเห็นแบบหน้าต่อหน้า เมื่อนั้นเจ้าจะสามารถซาบซึ้งกับประสบการณ์อย่างแท้จริงทั้งหมด ทั้งความกว้าง ความยาว ความสูงและความลึกของความรักของเราที่มีต่อเจ้า สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มากเกินความรู้ ความเข้าใจของเจ้าในเวลานี้ แต่เจ้ามีชีวิตนิรันดร์ที่ได้รับการรับรองอย่างแน่นอน รออยู่ข้างหน้าเจ้าแล้ว ซึ่งเป็นที่ที่เจ้าจะสามารถซาบซึ้งในความรักและการสถิตอยู่ด้วยของเราอย่างเต็มเปี่ยม และไร้ขีดจำกัด ความรู้เกี่ยวกับความรักของเราที่มีต่อเจ้า ในตอนนี้เพียงพอแล้วที่จะช่วยให้เจ้าผ่านพ้นแต่ละวันไปได้ อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำ1โครินธ์บทที่ 13 ข้อ 12 เพราะว่าบัดนี้เราเห็นสลัวสลัวเหมือนดูในกระจก แต่เวลานั้นจะได้เห็นพระพักตร์ชัดเจน เดี๋ยวนี้ความรู้ของข้าพเจ้าไม่สมบูรณ์ เวลานั้นข้าพเจ้าจะรู้แจ้งเหมือนพระองค์ทรงรู้จักข้าพเจ้า เอเฟซัสบทที่ 3 ข้อ 16 ถึง 19 ขอให้พระองค์ทรงโปรดประทานกำลังเรี่ยวแรง มากฝ่ายจิตใจแก่ท่านโดยเดชพระวิญญาณของพระองค์ ความ ไพบูลย์แห่งพระสิริของพระองค์ที่พระคริสต์จะสถิตในใจของท่านทางความเชื่อเพื่อว่าเมื่อท่านได้วางรากลงมั่นในความรักแล้วท่านก็จะได้มีความสามารถอย่างรู้พร้อมกับธรรมิกชนทั้งหมด ถึงความกว้างความยาวความสูงความลึกคือให้ซาบซึ้งในความรักของพระคริสต์ซึ่งเกินความรู้ เพื่อท่านจะ ได้รับความไพบูลย์ของพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยมอาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาต่อลูกทุกคนตลอดมาลูกซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงสถิตอยู่กับลูกทุกคนถึงแม้ตอนนี้พวกเรายังไม่เห็นพระองค์แต่สักวันหนึ่งพระองค์จะแสดงให้เราเห็น เหมือนดูในกระจกเงาเรามองตัวเองก็สลัวสลัวเรายังไม่เห็นพระเจ้าให้พวกเราทนต่อไปพระองค์ทรงตรัสว่าให้พวกลูกๆทุกคนได้ทนต่อไปที่จะเชื่อและตามทางของพระองค์สักวันหนึ่งพวกเราทุกคนจะเห็นพระองค์และเห็นพระพรที่จะไหลหลั่งไหล ออกมาจากพระองค์เพื่ออวยพระพรให้พวกเราทุกคนอย่างมากมายพระองค์เจ้าข้า ลูกๆทุกคนจะเชื่อและเดิน ตามความต้องการของพระองค์ที่จะไม่คดเคี้ยวไปในทางอื่นรอคอยที่พระองค์จะทรงมาเสด็จมาชำระล้างความบาปผิดของลูกทุกๆคนให้หมดไปลูกทุกๆคน เชื่อและวางใจในพระองค์ขอให้พระองค์ทรงเมตตาสถิตและอวยพระพรให้ลูกและครอบครัวพี่น้องลูกหลานของลูกทุกคนให้ประสบความสุขความสำเร็จให้หลุดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆให้หมดหนี้หมดสินและ อยู่ในความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านค่ะ